สวัสดีครับ เลาะเป็นเลาะมาแล้วพี่น้องนะครับ เลาะเป็นเลาะ channel นะครับ รวมไปถึงเลาะเป็นเลาะแฟนเพจนะครับ มื้อนี้นะครับพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งคอกงัวบ้านๆนะครับ แล้วก็เป็นงัวพื้นบ้านนำนะครับ อยู่ทางอำเภอนาเยียนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นงัวพื้นบ้านนะครับ เป็นงัวกระโดนนะครับ เป็นงัวไทกี้นะครับ บรรยากาศดีๆ พี่น้องนะครับ คอกงัวก็เป็นคอกงัวแบบบ้านๆ นะครับ บรรยากาศด้านข้างคอกงัวก็มีป่านะครับ มีนานะครับ มีสวนนะครับ เฮ็ดนาแต่ว่าปลูกกล้วยนะครับ ไว้รอบคันแทครับ ก็ถือว่าเป็นคล้ายๆ บรรยากาศของสวนเกษตรนะครับ บ่ได้เฮ็ดแต่นานะครับ แต่ว่าคันแทนาก็ยังปลูกกล้วยนะครับ พอได้กิน พอได้ขายเนาะนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศดีแฮงนะครับ อยู่ทางบ้านนาดีนะครับ ฝนก็ตกดีพี่น้อง <laughs> ช่วงมื้อสองมื้อนะครับ พายุเข้าเนาะนะครับ ทั้งอุบลเฮาก็เต็มๆ นะครับ ได้รับผลกระทบเต็มๆ เลยนะครับ ทั้งอุบล ทั้งอีสานตอนล่างเนาะนะครับ หรือทั้งใดนะครับ ได้รับผลกระทบจากพายุนะครับ ที่จะเข้ามื้อนี้ 19 กับมื้ออื่น 20 นะครับ เห็นเพิ่นพยากรณ์อากาศเนาะนะครับ ว่าเตรียมรับพายุเต็มๆ เลยนะครับ 19 20 นี้นะครับ ก็เป็นอีกคอกหนึ่งนะครับ ที่น้องโก้พามาเบิ่งนะครับ เป็นคอกงัวบ้านๆ นะครับ เป็นงัวพื้นบ้านนะครับ สำคัญก็คือเป็นเพื่อนบ้านของน้องโก้นะครับ เป็นญาติพี่น้องกันหรือจังใดนะครับ นู่นกำลังไปนำกันมา <laughs> มาแล้ว มาแล้วนะครับ นี่ สีแดงเอื้อยผมมาแล้วนะครับ นี่คือน้องโก้ อ้าว หวัดดีกันอีกคลิปน้องโก้ นี่นะครับ เอ้า เดี๋ยวก่อนอื่นสิคุยกับเจ้าของคอก เอ้า หวัดดีพี่น้องเฮาอีกรอบก่อนน้องโก้ เอาน้องโก้ติดไมค์ก่อน
นี่ ผมบ่ครับ
แม่น อ้าว คุยกันนิดนึงก่อนคุยกับเอื้อยเจ้าของคอก เป็นเอื้อยน้องโก้บ่นี่
ครับผม
โอ้ เป็นเอื้อยน้องโก้ เอา หวัดดีกันอีกรอบน้องโก้ ครับ หวัดดีครับ สวัสดีครับ นี่ น้องโก้เป็น FC เลาะเป็นเลาะ แล้วก็ได้ทักหาอ้ายทั้งเพจเนาะ
ครับผม
ว่าอยากให้อ้ายมาถ่ายคอกงัวหรือมาเบิ่งงัวบรรยากาศแบบบ้านๆ เป็นงัวไทบ้าน เป็นงัวกระโดน เป็นงัวไทกี้นะครับ นี่
ครับ
ก็หลังจากที่มาถ่ายของน้องโก้ไป เห็นบอกว่าไปตลาดมีคนทัก <laughs> มีคนทักน้องโก้แม่นบ่
ทักครับ ไผก็อยากได้งัวน้อยๆ นี่ล่ะไปเลี้ยงบ้าน
เพิ่นจำได้บ่น้องโก้
ครับผม
เพิ่นจำน้องโก้ เพิ่นทักว่าจั่งใด
เพิ่นทักว่า เพิ่นว่าเพิ่นบ่เคยเห็นงัวไทยกระโดน
โอ้
เป็นฝูงมานี่โดนแล้วครับ เพิ่นก็เลยว่า ของก็เห็นออกรายการช่องเลาะเป็นเลาะนี่แหละครับผม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นคอกอีกคอกนึง แต่ว่าเวลาไปเลี้ยงอีหลี เวลาไปร่วมกันนี่ เลี้ยงร่วมกันนี่ บ่แม่นเป็นร้อยโตเลยบ่น้องโก้
ฤดูแล้งครับผม
โอ้ ฤดูแล้งแม่นบ่
ครับ
โอ้ แล้วก็จะมีบรรยากาศแบบเอางัวข้ามน้ำ คืองัวลอยน้ำข้ามไปแม่นบ่
ครับ
โอ้ นี่
คือฝูงของเอื้อยทิพย์นี่ครับ นี่เอื้อยทิพย์ก็ข้ามอยู่ตลอดครับผม
โอ้ นี่ชื่อเอื้อยทิพย์
ครับ
อ้าว ขอบคุณน้องโก้ เอามาให้เอื้อยทิพย์เบิ่ง บัดตานี้ นี่
นี่แหละครับ เอื้อยทิพย์ เลี้ยงสืบต่อมาตั้งแต่พ่อแต่แม่นี่ครับผม
เนี่ย ครับ เอื้อยอีหลีบ่
เอื้อยอีหลีเนี่ย
เออ เอื้อยอีหลี โอ้ นี่ อายุหลายปานใดแล้วน้องทิพย์
27 ปี
27 ปี 27 ปีนี่ เลี้ยงงัวมาตั้งแต่จักปีนี่ จำ
ตั้งแต่เกิดพุ้น
เว้าคือยายเฒ่าเนาะ
ครับ เอื้อยนี่แฮงออกโรงเรียนบ่ออกโรงเรียนก็ได้เลี้ยงมาตลอดครับ
แม่นบ่ โอ้ ก็คือจำความได้
เลี้ยงแต่เกิดพุ้น แม่น จำความได้ จำความได้ซ้ำ แต่น้อยๆ เพิ่นก็เอาไปนำตั้งแต่
โอ้ นี่เป็นหลานยายเฒ่าบ่
ได้ปีกว่า แม่น เป็นหลานเพิ่น
โอ้ เป็นหลานเนาะ เป็นหลานยายเฒ่า ลาวชื่อหยังคือน้องโก้
ยายสวนครับ
ยายสวนเนาะ โอ้ ยายสวนเลี้ยงงัวแต่ถุนเฮือนน่ะนะ พี่น้องนั่นละ นี่ น้องทิพย์เป็นจังไดมาจังไดคือได้มาเฮ็ดคอกงัวเจ้าของบัดตอนนี้ คือได้แยกมาเลี้ยงเองบัดตอนนี้
นี่เพิ่นเป็นของยายอยู่บ้าน เพิ่นแบ่งให้
เป็นมูลแบ่งมา
แม่น
เพิ่นแบ่งให้มาจักตัวตอนนั้น
หนูก็บ่ฮู้คือกัน แม่ใหญ่เพิ่นก็เลี้ยงมาแต่ใดเท่าใด
แม่ใหญ่นี่คือยายบ่
แม่น ยาย
ยายให้แม่มา
ยายกับแม่ก็อยู่นำกัน
โอ้ อยู่นำกัน
แม่น
เอา ตกลงนี่ยังเป็นงัวยายอยู่แม่นบ่นี่
แม่น
โอ้ แล้ว
แต่ว่าหนูหั้นเป็นคนเลี้ยง ลาวเซาเลี้ยงแล้ว
โอ้ ยายอายุหลายปานใดแล้ว
ลาวเฒ่าแล้ว ลาวขี้คร้านเลี้ยงแล้ว
เอื้อยแล้วครับ
ยายเอาให้เอื้อยแล้วแม่นบ่ โอ้ แม่น ยกให้แล้วนี่ จักโตครับตอนนี้
ยังอยู่ 15
ยัง 15 โต เป็นงัวกระโดนหมดเลยแม่นบ่นี่
แม่น กระโดนเบิด
เป็นหยังคือบ่ซื้องัวใหญ่ๆ งามๆ มาเลี้ยงคือเขานี่
หนูขี้คร้านหาหญ้าให้มันกิน
<laughs> ขี้คร้านหาหญ้าให้มันกิน <laughs> นี่ หญ้านี่ก็เป็นหญ้า บ่ได้หญ้าปลูกแม่นบ่นี่
บ่ หญ้านำอันนี้เฮานี่ล่ะ
หญ้านำคันแทนาเฮานี่บ่
แม่น
เอาเครื่องไปตัด
แม่น
หอบขึ้นรถอีแต๊กมาเลย
แม่น
กินง่ายงัว
ก็ลอยข้ามน้ำไปนี่ เขาเจ้าก็ปลูกหญ้าอยู่นี่ประมาณไร่หนึ่งนี่ล่ะ
เอา
เขาเจ้าขายงัวเขาเจ้าเบิด
ก็คือ
ก็คือหนูก็เอาข้ามไปเลี้ยง
ปกติการเลี้ยงของน้องทิพย์นี่คือตอนแลง เอา ตอนแลงเฮาก็เอางัวเข้าคอกแล้วแม่นบ่ ก็เอาหญ้าสดให้กินอีก
แล้วแต่มื้อ มื้อใดขี้คร้านก็บ่ให้กิน มื้อใดอันนี้ก็เอาแต่เฟียง
โอ้ เฟียงก็มีคือกันแม่นบ่
แม่น แต่ว่าบ่ได้กินเฟียงมานี่ได้ 5 มื้อ 6 มื้อแล้ว เอาแต่หญ้าให้
นี่คือตอนแลงแม่นบ่ บัดตานี้ยามเว็นนี่ ตอนเช้า เอาบัดตานี้ เฮาเอางัวออกจากคอกจักโมง
เที่ยง
เที่ยง แล้วตอนเช้ามันกินหยังบัดตอนนี้
ก็บ่กิน
บ่ให้กินเลยแม่นบ่
แม่น
ก็คือเอาใส่รางไว้แต่แลงจังซี่
คันบ่มีเฟียง โอ้ คันบ่มีหญ้าก็เอาเฟียงให้ยามมื้อเช้า เที่ยงก็ปล่อยงัวข้ามห้วยเลย
โอ้ คือซุมื้อ
แม่น
ประมาณเที่ยงสิปล่อยงัวข้ามห้วย
แม่น
เฮาไปนำอยู่บ่
ไป
ไป
หนูก็ขี่เรือไป
โอ้ มีเรือแม่นบ่โอ้
แม่น แต่กี้พ่อใหญ่เป็นคนไปเลี้ยง แต่บ่คันมีเรือลาวก็ขี่กระติก
ขี่ <laughs> เดี๋ยวนะ
ขี่กระติกข้ามไป
กระติกอีหยัง
กระติกน้ำ อัน ติกน้ำมัน ติกอันนี้เฮานี่
โอ้ เกาะ นั่น เกาะกระติก เอากระติกลอยคว่ำไป
แม่น
แล้วเจ้าของเด้
หนูก็บ่ได้ไปแต่กี้
อ๋อ แต่กี้บ่ได้ไป
แม่น มีแต่พ่อใหญ่ไปผู้เดียว แต่กี้หนูก็ เพิ่นไปได้ก็ให้เพิ่นไปเลี้ยง หนูก็เกี่ยวหญ้านำหมู่นี้มาถ่ายามมื้อแลง
เมื่อกี้ไปคอกไอ้น้องเบียร์มา คอกพ่อศรีมา น้องเบียร์บอกว่าตะกี้ยังน้อยๆ ก็ได้เกาะหางงัวข้ามห้วย เคยอยู่บ่ เคยคือกัน
แม่น
ว่ายน้ำบ่เป็นบ่
หนูลอยน้ำบ่เป็นได๋
<laughs> บ่ย้านงัวพาจมบ่
หนูก็ขี่กอดหลังมันไป
โอ้ เกาะหางมัน
แม่น
มันก็ว่าย
เลี้ยงงัว ผมลอยน้ำบ่เป็นจักคนเลยครับ
โอ้
เกาะหางบ่ได้รุ่น
แต่เดี๋ยวนี้ก็ลอยบ่เป็น แต่ว่าหั่นขี่เรือนี่กั้นใจไปอยู่
<laughs> แต่ว่าพายเรือเอาเนาะ ซุมื้อนี้เนาะ เนาะ ก็คือพอคว่ำไปแล้วนี่ เฮาไปเลี้ยงจั่งใดน้องทิพย์
ก็ปล่อยมันมีดอนอยู่นี่นี่ ก็เลี้ยงนำดอนแน่
เลี้ยงนำดอน
ปล่อยเข้าป่าหญ้าเขาเจ้าแน่
ปล่อยเข้าป่าที่เขาบ่ได้เลี้ยงงัวแล้วแม่นบ่
แม่น
โอ้ ก็ให้ เฮาก็ต้อนมันไป อยากให้มันไปทางใดเฮาก็ต้อนมันไป หรือ
มันไปเอง
ไปเอง
แม่น
เฮาเป็นคนนำก้นมัน
แม่น บ่แม่น <laughs> เฮาพาไป มันไปเอง
โอ้ มันพาเฮาไปว่าซั่น ว่าแต่เปิดคอกนี่มันก็ดุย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 ไปนำทางคว่ำห้วยเลย
แม่น
เฮาก็ต้องพายเรือนำก้นมันไป
แม่น
ไปฮอดมันก็พาเฮาไปอีก
มันก็พากันไป
ไกลสุดนี่จักกิโล
บ่ถึงโลนี่ ข้ามไปนี่ก็ฮอดแล้ว
โอ้ คว่ำไปนี่
ช่วงยามแล้งมันจั่งได้ไปไกล
โอ้ ยามแล้งไปไกลแม่นบ่
แม่น
เอาเป็นหยัง คือแถวๆ ห้วยบ่มีหญ้าบ่
เพิ่นปลูกข้าวโพด
โอ้ เพิ่นปลูกข้าวโพด
แม่น แต่คราวแต่กี้ก็อยู่เลาะห้วยนี่ล่ะ
อ๋อ
บาดเพิ่นปลูกข้าวโพดก็เลยได้ขึ้นไปไกล
ไกลนี่จักกิโล
จักโลแล้ว
ไกลเติบแล้วครับ
บ่แม่นเกือบ 10 โลอยู่บ่
เกือบ 10 โล เฉพาะไปนะ
ครับ
แม่น
กลับอีก 10 โล
อีก 10 โลแล้วครับ
ป๊าด เก่งแฮง เก่งแฮง พี่น้องเฮาเบิ่งติล่ะเนาะนะครับ ก็คือวิถีชีวิตนะครับ เฮ็ดมา
แต่ว่ายามแล้งเอางัวไปไว้พุ้น เฮาก็ขี่รถไป ค่ำมาก็เอางัวเข้าคอกแล้วพากันขี่กลับมา
โอ้ มีคอกอยู่ดงอีกแม่นบ่นี่
แม่น ยามเกี่ยวข้าวแล้วก็เอา พากันแก่ไม้ขึ้นไปเฮ็ดคอกอยู่พู้น
โอ้ ไปเฮ็ดคอกอยู่ดงเลย
แม่น
ก็คือตอนแลงก็เอางัวเข้าคอก เฮาก็กลับมาเฮือน
แม่น
นี่ แต่ว่ายามนี้ก็คือ
ก็อยู่ ต้องเอากลับมา คอกไผคอกมัน
เพราะมันบ่ไกลแม่นบ่
แม่น
เฮ็ดอยู่ดงคือของน้องโก้แม่นบ่โก้
ครับผม
มีหม่องพักงัวเวลาหน้าแล้ง เพราะว่ามันเดินทางไกลเนาะ ยามใดจึงสิได้เอากลับมาบัดตานี้ เฮาเอาไปไว้ดงแนวนั้น
3 เดือน
3 เดือน เอา 3 จากเดือน เดือนกว่า จากเดือนหยัง
ไปแต่ธันวา เมษาก็มา 3 เดือน 4 เดือน
ปลายปี แม่น ธันวา มกรา กุมภา มีนา 3-4 เดือนนี่เนาะ
แม่น ยามแล้งก็เอาขึ้นไปไว้พู้นเลย เกี่ยวข้าวแล้วก็ไปเลย
แต่ว่ายามแล้งก็หากินแบบบุฟเฟ่ต์สำบายเลย
แล้วแต่สิไปหากินไส
<laughs> ถึงเวลามันกลับคอกเอง
แม่น
โอ้ นี่
4 โมงแลงก็คือเข้าคอก
มันฮู้เวลาเนาะนี่
แม่น
ก็คือ ก็บ่ได้ยากหยังเลยล่ะพี่น้องนี่นะครับ มาตอนนี้ได้ขายซุเดือนบ่นี่
บ่ได้ขาย
เป็นนำราคาหรือว่าเป็นเพราะบ่อยากขาย
เป็นนำราคา
เป็นนำราคาแม่นบ่
แม่น
ปีนี้ เอาบ่แม่นปีนี้ไหม ตั้งแต่งัวลงมานี่ได้ขายแน่บ่
ปีกายนี่ ปีกายบ่ได้ขาย ขายหว่างแล้งหั่นตัวหนึ่ง
ขายหว่างแล้งตัวหนึ่ง
แม่น
2 ปีละขายตัวเดียว
แม่น
คันมันลงอยู่จังซี่ตลอดไป สิบ่ได้เก็บไว้
ก็เอาไว้เบิด
<laughs>
แต่ว่าปีหน้านี่คือสิบ่ปานใด เพราะว่าเดี๋ยวนี้มัน 15 โต ออกอีกก็แค่สองโตเท่านั้น
อ๋อ เพิ่งออกอีกสองโต
แม่น มันมานสองโต
มีแม่พันธุ์จักโตครับตอนนี้
เจ็ดแปดโต เก้าโต
เจ็ดแปดโตเนาะ คันปีนี้มันสมเบิดเจ็ดแปดโตนี่ ห้วย ปีต่อไปก็ 20 กว่าแล้วเนาะ บัดตานี้เนาะ ปกติขายงัวจักปี อายุมันไหม
แต่กี้เพิ่นก็ขายปีกว่า เพิ่นก็ขาย
ปีกว่าแม่นบ่
ปีกว่า 2 ปี เพิ่นก็เอาออกปี แต่กี้มันราคาอันนี้เพิ่นก็เอาออกปีละสามสี่โต
เฮาเลี้ยงงัวพันธุ์เฮาต้องทำใจว่าราคาแพงคือต้องขาย พอถืกก็เก็บไว้ครับผม เพราะแต่กี้เอื้อยทิพย์นี่สิเลี้ยงทั้งงัวทั้งควายครับ เพิ่นเพิ่งขายเบิดปีนี้ควาย
บ่ ตะกี้เลี้ยงควายจักโต
ควายสี่โต
สี่โตเพิ่งขายออก
สามโต สี่โต
เหลือแต่งัวเนาะนี่เนาะ
แม่น มันยาก เราผู้เลี้ยงงัวควายนั่นเราไปบ่ได้ เราเฒ่า เราเจ็บขา เราก็เลยตัดสินใจขาย
ก็ถือว่าเป็นงัวที่ขายง่ายเนาะ งัวแนวนี้เนาะ เพราะว่าต้นทุนเฮาก็บ่มีหยัง มันเป็นงัวแบบ
บ่ได้ซื้อ เป็นงัวมูล งัวนี่บ่ได้ซื้อมา
เออ บ่ได้ซื้อมา มาตอนนี้เลี้ยงก็มีหญ้าแต่นำหัวไฮ่ปลายนา หรือว่าต้อนไปเลี้ยงนำท่งจังซี่เนาะ บ่มีทุน
มื้อวานก็ปล่อยออกก็แล่นไปพู้น โค้งพู้น โค้งพู้น
<laughs> บ่ขวมห้วยตั๋ว
บ่ มื้อวานบ่ขวม ไปส่องเบิ่งอยู่ น้ำห้วยมันไหล
โอ้
น้ำไหลมันก็บ่ไป
กะจริงๆ นะอยากเห็นตอนเพิ่นเอาข้ามน้ำข้ามห้วยนะพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันได้เห็นจักเทื่อเนาะนะครับ บ่มีหยังหลายพี่น้องนะครับ พามาเบิ่งบรรยากาศคอกงัวแบบบ้านๆ นะครับ งัวก็เป็นงัวพื้นบ้านนะครับ การผสมเฮาก็ยังแบบอาศัยพ่อพันธุ์คนอื่นบ่แม่นบ่ ไปเลี้ยงนำกัน เอาพ่อพันธุ์คนอื่นผสม
แม่น
อ๋อ ก็บ่ได้จ้างผสม
อยู่นำกัน
บ่ลงทุนหยังตัวนี้ ผู้ใดมีพ่อพันธุ์ก็ใส่นำกันไปเลย
ธรรมชาติโดยตรงเลยนี่
เออ เลี้ยงแบบธรรมชาติเลยแม่นบ่โก้
แม่น เกี่ยวข้าวปั๊บก็คือออกลูกเลยครับคุณ
น่ะ
แต่พร้อมสิคลอดบ่เลย
มีสองตัว จันฟ้อนกับอีเหมิด
ปีนี้มีสองตัวเนาะน้องทิพย์เนาะ
แม่น ซุมนี้ยังกินนมอยู่นี่
อีก 3-4 เดือนก็คลอดที่นี่เนาะนี่
นี่ละ อีก 2 เดือน
คือบรรยากาศแนวนี้นะพี่น้องนะครับ คันบ่ออกมาแบบทั้งนอกๆ แหน่จักหน่อยนี่ มันก็สิบ่มีบรรยากาศแนวนี้ให้เห็น ก็สิบ่มีบรรยากาศแนวนี้ให้เห็นพี่น้อง เบิ่งนี่นะครับนี่ คือผมพาเบิ่งนะครับนี่ บรรยากาศดีนะครับ มีนานะครับ มีป่ากล้วยนะครับ มีคันแททองคำนำนะครับนี่ คันนาซุมื้อนี้นอกจากปลูกผลไม้ ปลูกกล้วยนะครับ ก็ยังสามารถที่จะเอาไว้ปลูกหญ้าให้งัวกินอีกนะครับ คือพัฒนากันไปนะครับนี่ ขอบคุณน้องทิพย์หลายๆ ขอบคุณน้องโก้นำ นี่ พามาเบิ่งอีกคอกหนึ่งนะครับ ของคอกงัวบ้านๆ นะครับ มีคนเขาทักมาโก้บอกว่าทางนครพนมก็มีแนวนี้ว่าซั่น อ้ายก็เลยบอกว่าส่งพิกัดมา ส่งพิกัดมาแล้วก็ส่งค่าน้ำมันรถมาพร้อมกัน <laughs> มันไกล ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อนะครับ อีกหนึ่งคลิปนะครับ บรรยากาศท้องทุ่งไฮ่นาธรรมชาติแบบเขียวขจีนะครับ พ้อกันคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ